ท่านผู้ชมยังจำน้องแดเนียลยอดผู้รักษาประตูได้ใช่ไหมครับ เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาน้องแดเนียลมาใช้ความสามารถแลกฝันที่ทางเรายังไม่สามารถให้ได้ในวันนั้น
ความฝันของหนูคืออะไรลูก
อยากเจอโจโจ้ครับ
โจโจ้คือใครเพื่อนเหรอลูก
เป็นสุนัขครับ
ยังไงลูกเขาหายไปเหรอคะหรือไง
พ่อต้องจำเป็นขายเพราะแม่ไม่สบาย คล้ายๆโรคพุ่มพวงชื่อว่าโรคแวกเนอร์สครับที่แม่หนูเป็นครับ
แล้วตอนที่พ่อขายไปรู้สึกยังไงครับ
เสียใจครับ
ทำไมเราถึงไม่ยืนยันว่าไม่ได้ อยากจะเก็บโจโจ้ไว้
เพราะต้องจำเป็นเพราะแม่ไม่สบายครับ
เนาะแล้ววันนี้ตอนนี้คุณแม่อาการดีขึ้นยังลูก
ดีขึ้นเยอะเลยครับ
ดีขึ้นเยอะเลยเหรอแสดงว่าพอมีโอกาสเอาเขากลับคืนมาปะหรือยัง
คือมีคนอาจจะซื้อไปแล้วก็ได้ครับ
อ๋
อ๋อเป็นฟาร์มแล้วก็มีอาจจะซื้อต่อไปแล้ว
ที่คุณพ่อไม่ได้ติดต่อเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่อยากให้เจอนะครับแต่ว่า คือเบอร์คุณพ่อเนี่ยมือถือหาย แล้วเบอร์ฟาร์มที่ว่าเนี่ยมันหายไปด้วยจึงทำให้ไม่สามารถติดต่อได้แล้วก็ความฝันที่แดเนียลอยากได้เนี่ยต้องบอกว่าณเวลานี้เนี่ยซูเปอร์เท็นก็ยังไม่สามารถตามหาโจโจ้ได้
ถ้าใครเห็นโจโจ้โทรมาหาได้ครับผมจะได้เห็นโจโจ้สักครั้งครับขอบคุณครับ
แต่หลังจากที่เทปของน้องแดเนียลออกอากาศไปทางรายการก็ได้รับข้อความจากฟาร์มสุนัขที่ได้รับซื้อโจโจ้โดยแจ้งว่าโจโจ้ยังอยู่ที่ฟาร์มและอยากให้ทางน้องแดเนียลได้พบกับสุนัขครับ ทางรายการจึงช่วยประสานให้น้องแดเนียลและครอบครัวได้พบกับโจโจ้อีกครั้งครับ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก
มากเลย
รอมานาน
ใช่ไหม
รอมาตั้งแต่วันนี้
คิดว่าแดเนียลจะได้เจอไหม
คุณประพันธ์ใช่ปะคะ ค่ะจากซุปเปอร์เทนนะคะ ค่ะหนูจะบอกว่าหนูกำลังเดินทางไปนะคะพอดีมารับน้องและครอบครัวค่ะกำลังเดินทางไปนะคะ
และนี่ก็คือวินาทีที่ความฝันของน้องแดเนียลเป็นจริงครับ
โจโจ้
จำไว้โจโจ้
โจโจ้
จำได้
Sorry.
ใครร้องไห้
รายการซุปเปอร์เท็นขอแสดงความยินดีกับน้องแดเนียลด้วยนะครับ
พอดีดูทางรับทางรายการซูเปอร์เทนนะครับ แฟนกับพ่อเป็นคนดูก่อน แล้วผมมีลูกค้ามาพอดีแล้ว คราวนี้แฟนวิ่งมาบอกว่าน่าจะเป็นโจโจ้ที่เราซื้อมา ผมก็เลยติดต่อทางรายการไป ผมยินดีคืนให้น้องโดยแบบไม่คิดตังค์เลยครับ ให้น้องไปฟรีๆเลยครับ ให้เพราะน้องเขารักมากครับ อยากให้น้องแบบ ได้อยู่กับโจโจ้อย่างเงี้ยถ้าทางแม่เขาโอเคคือ หายป่วยแล้วอะไรเงี้ยรับได้มารับได้ตลอดเวลาครับ อาจจะไม่รับไปวันนี้หรือรับวันไหนผมให้น้องเลยครับ หรือไปส่งให้ที่บ้านเพราะผมจำบ้านเขาได้ครับ
ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆ เพราะเวลาเรามีไม่เยอะ แต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับ ทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆ ฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ